เมื่อเวลา 7 นาฬิกาวันที่ 4 พฤศจิกายน ที่เวทีกลางบึงหนองเม็ก ตำบลสาวะถี อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น นางสาวลิปิกากำลังชัย รองอธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรม เป็นประธานในพิธีเปิดประเพณีลอยกระทงวิถีอีสานบุญสมมาน้ำหนองเม็กดั้งเดิม ซึ่งจัดโดยสภาวัฒนธรรมจังหวัดขอนแก่น ร่วมกับชุมชนบ้านสาวะถี เทศบาลตำบลสาวะถี และเครือข่ายวัฒนธรรมในพื้นที่ เพื่อสืบสานอนุรักษ์และเผยแพร่ประเพณีอีสานให้คงอยู่คู่สังคมไทย ประเพณีลอยกระทงเป็นมรดกทางวัฒนธรรม สะท้อนความกตัญญูต่อพระแม่คงคา และยังเป็นสัญลักษณ์แห่งความสามัคคี ความร่วมแรงร่วมใจ และการสร้างสรรค์ของคนไทยในทุกยุคทุกสมัย โดยการจัดงานในวันนี้เป็นการผสมผสานวัฒนธรรมดั้งเดิมกับแนวคิดร่วมสมัย ทั้งพิธีบุญสมมาน้ำ การฟ้อนรำบูชาน้ำ การแสดงพื้นบ้าน สาธิตมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม สะท้อนพลังของชุมชนในการสืบสานมรดกวัฒนธรรมให้ก้าวทันโลกยุคใหม่ และส่งเสริมความภาคภูมิใจในอัตลักษณ์ท้องถิ่น
ครบทั้ง 200 คนนะครับครับ
วัตถุประสงค์ก็คือ เรื่องของการสนับสนุนและการส่งเสริมให้ในพื้นที่ชุมชนนะคะได้
และก็จะมี สินแสน้อยนะครับมาร่วมต่อ ดำเนินการต่อไป
ฟื้นฟูนะคะเรื่องของการอนุรักษ์สืบสานประเพณีลอยกระทงของชุมชนนะคะ
นะครับและต่อจากนั้นก็เป็นการขับร้อง ออก โดย
ให้รุ่นลูกรุ่นหลานได้สืบทอดนะคะได้เห็นวิถีชีวิตนะคะที่สำคัญคือเรื่องของคุณค่าสาระนะคะเรื่องของการสำนึกใน
ทีม ผู้สูงอายุในตำบลนะครับหรือว่าทีมสรพัญญะนะครับได้มา ขับร้อง ให้เราดูนะครับมี
การใช้แม่น้ำลำคลองนะคะในการที่เราใช้น้ำมาทั้งปีนะคะปีนี้คิดว่าเป็นปีที่
การขับร้องถือว่าเป็นประเพณีดั้งเดิม นะครับ
กรมส่งเสริมเข้ามาร่วมกับชุมชนในพื้นที่ของหนองเม็กนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่ง
ครับในช่วงกิจกรรมนะครับกิจกรรมในช่วง 10 โมงนะครับ
ผู้นำท้องถิ่นผู้นำท้องที่นะคะที่ให้ความสำคัญนะคะในการร่วมบูรณาการนะคะทำให้การจัดงานในครั้งนี้
10โมงก็จะเป็นอธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรมผู้บริหารและแขกท่านผู้เกียรติ ร่วมพิธี งานประเพณีลอยกระทง
เป็นภาคประชาชนเสียส่วนใหญ่นะคะ ซึ่งหน่วยงานภาครัฐเองก็ได้ในส่วนของการสนับสนุนนะคะ
วิถีอีสาน ลานบุญบูชาสมมาน้ำหนองเม็กดั้งเดิม
และก็เป็นพี่เลี้ยงให้นะคะเพื่อที่จะให้
นะครับในช่วงนั้นก็ประธานในพิธีกล่าวเปิด
การส่งเสริมประเพณีลอยกระทงของหนองเม็กเนี่ยยังคงความดั้งเดิมอยู่ยังเป็นวิถีของชุมชนอยู่นะคะ
นะครับกล่าวเปิดอธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรม
แล้วก็อยากจะ
กล่าวรายงานและ
ฟื้นฟูนะคะให้เห็นถึงความพลังสามัคคีที่สำคัญที่สุดคือพลังสามัคคีของพี่น้องประชาชนในชุมชนอันนี้ถือว่าสำคัญที่สุดนะคะ
ผู้จัดงาน นะครับ ในช่วงนั้นก็จะมีการมอบ เกียรติบัตร